กูลครับเรา President จากกรุงเทพมหานครนะครับ คงไม่ต้องมีอะไรยืนยันแล้วนะครับ มันประจักษ์ทุกอย่างแล้วว่า ถ้าไม่คนที่ไม่ทำคือคนไม่มีบุญนะครับ นะฮะ คนที่ไม่อยู่ไบโอนูทริกก็คือคนที่ยังยัง อ่ายังไม่ที่ยังไม่รู้จักคือคือ บุญยังมาไม่ถึงนะครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ นัทการชัยกุลนะคะ Lord President ว่าที่ภรรยาของ อาจารย์ทันกันชัยกุลนะคะ เพราะว่าอะไรที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าคือลักษณะที่เราเนี่ยทำงานเนี่ยบางทีนะถ้าถ้าเรายังห่วงหน้าพะวงหลัง มันก็เลยทำให้เราทำงานเนี่ย ไปได้ไม่ไม่ถึงดวงดาวทำไมถึงพูดอย่างนี้ เรานี่นะเมื่อก่อนไปไหนสามีต้องไปด้วย บุตรต้องไปด้วยความสำเร็จเนี่ย คนสองคนเมื่ออยู่รวมกันแล้วนี่นะคะมันจะมีสองข้อ เรื่องของความคิดมันขัดแย้งกัน มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะสามีภรรยาคู่ไหนที่อยู่กันเกินสามสิบปีเนี่ยถ้าไม่ได้ทะเลาะกันเป็นพันเนี่ยมันมันมีไหมถ้ามีเนี่ยจะขอคารวะเลยทะเลาะเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ได้ตบตีอะไรกันนะฮะมันจะขัดแย้งความคิดจะขัดแย้งกันมากเธอบอกว่าใช่ฉันบอกไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเวลาอาจารย์นัดจะทำงานเนี่ยก็จึงบอกว่าอ้าวเธอกับฉันเนี่ย หย่ากันเสีย นี่นี่ขอแชร์ในเรื่องของความเป็นจริงนะให้ให้ทุกคนได้เข้าใจว่าเราไม่ได้มาประจานอะไรทำทุกอย่างเพื่อให้มันสบายใจพอทำณจุดหนึ่งอาจารย์ธนิตนี่เขาจะเป็นคนที่รักงานประจำมาก รักแบบเอาชีวิตเข้าแลกฝากไว้เลยเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า เอ็ม เอ็ม เนี่ยมันสิบแปดมงกุฎมันไม่ใช่มันไม่ใช่เราเห็นว่าในเมื่อเขาเนี่ยความคิดแตกต่างจากเราเราก็ต้องวางไว้ก่อนดิฉันจะวางสามีแล้วก็ลูกไว้ที่บ้านแล้วก็วิ่ง เวลาวิ่งนี่นะฮะมันสะดวกมากเพราะเราไม่ได้แบก เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเธอยังไม่ไปฉันก็ไม่ไปโอกาสที่มันผ่านมาแล้วมันหลุดไปอ่ะเพราะฉะนั้นอยากจะแชร์ตรงนี้ให้ทุกคนทราบว่าครอบครัวเป็นสิ่งที่ต้องมาอันดับหนึ่งก็จริงแต่เราต้องรู้จักว่าเราจะทำยังไงให้ครอบครัวเรามาอันดับหนึ่ง ขณะที่มันพร้อมขณะที่มันไม่พร้อมข้าวไม่มีกิน เงินไม่มีใช้เนี่ยครอบครัวมันจะมาอันดับหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในความคิดของดิฉันทีนี้ถามว่าอาจารย์ธนิตเนี่ยทำไมเขาจึงรู้สึกไม่ดีกับระบบ เอ็ม แอล เอ็ม เพราะดิฉันนี่ทำงานในระบบนี้มากว่า ยี่สิบ ปี สอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนเซนต์จอห์นเราจะเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้เป็นคนชอบทำงาน ทำทุกบริษัท เอ็ม เอ็ม ในประเทศไทย ตั้งแต่บริษัทที่ใหญ่ส่วนมากจะคัดบริษัทที่มาจากอเมริกา เพราะว่าทำไมจึงศรัทธาและเชื่อถือทางโน้น เพราะว่าเรามีมันมี paper ทีนี้เคยทำในบริษัทคนไทย ต้องเรียกว่าหลายสิบบริษัทไม่ได้ดูถูกคนไทย ในที่สุดมันไม่ใช่ เวลาเราทำไปถึงตำแหน่งสูงสุดจะมีเหตุการณ์ที่ที่เราคาดไม่ถึง ซึ่งทำให้เราเนี่ยเสียใจ เพราะฉะนั้นบริษัทคนไทยหลายบริษัทก็ยังดีนะคะ แต่ดิฉันก็เลยตัดสินใจนาทีสุดท้ายว่าต่อไปนี้ เราไม่ทำบริษัทคนไทย เพราะเราไม่อยากเจ็บปวดอีก ทีนี้ขณะเดียวกันก็ไปทำหลายบริษัท ซึ่งบริษัทที่เคยทำมาอยู่ข้างๆบริษัทเราที่รัตนาธิเบศร์ ก็ทำมาแล้ว เป็นผู้บุกเบิกด้วยซ้ำ ทำไมจึงต้องหยุด รายได้เดือนละหนึ่งแสน แต่ดิฉันต้องจ่ายสองแสน สองแสนเพราะอะไร ซ้ายกับขวาไม่ balance เราต้องซื้อยอดอัด เงินที่ได้คอมมิชชั่นหนึ่งแสนดีใจมาซื้อยอดอัด ขณะที่ซื้อยอดอัดเงินมันไม่ไม่เหลือ เห็นไหมฮะ พอไม่เหลือเราไปคุยได้ไหมว่าฉันได้เดือนละแสนผิด ถ้าไม่เหลือแม้แต่บาทเดียวเรียกว่าคุณขาดทุนแล้ว มันเหมือนทำธุรกิจเลย เพราะฉะนั้นก็ค้นหาค้นหา แอมเวย์ทำอยู่สิบปี มันจากสามขึ้นสิบแปดยี่สิบเอ็ด volume มันไม่ได้ มันก็หล่นลงมา มันมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาเอาเปรียบเรานะ แล้วมันต้องใช้รถปิกอัพแบกขนอะไรซึ่งต่อไปนี้สุขภาพเราเราจะไม่ทำอย่างนั้นแล้ว เราไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีกำลังให้แง่คิดข้อคิดกับทุกคนที่อยู่ตรงนี้ว่าในขณะที่ดิฉันเป็น Lord President คนหนึ่ง คือเราทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็น พี วี ที่มันเป็นต้องรักษายอดตามตำแหน่ง มันเป็นอะไรที่ ที่เราต้องเป็นหมาล่าเนื้อน่ะวิ่ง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  ในที่สุดนะ เราหมดแรง มันก็กลับมาที่เดิม ทีนี้ณวันหนึ่งซึ่งซึ่งมีความรู้สึกเบื่อกับระบบเดิมเหล่านี้มากก็เลยตัดสินใจเอาใหม่ เป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูงมากคิดใหญ่ทำใหญ่ขณะที่คิดใหญ่ทำใหญ่นะนะชีวิตนะ ไม่เหลือแม้แต่บาทเดียว สุดท้ายคือไปทำงบประมาณกับคุณอีทเมื่อวานเนี่ยพี่ด็อกเตอร์กับคุณอีทได้คุยในเรื่องของ คุณอีทไป recruit พี่ด็อกเตอร์เรื่องของงบประมาณ ปรากฏว่าก็เหมือนไปแซะมา เอ็ม เอ็ม พี่ด็อกเตอร์มาที่นี่โดยไม่ได้ตั้งใจ ดิฉันทำงบประมาณเดี๋ยวคุณอีทงบประมาณงบสุดท้ายสกลนคร สิบแปด ล้านติดลบ สอง ล้าน ซอฟต์แวร์การศึกษา เราทำใหญ่มาก กว่าจะได้งบประมาณ สิบแปด ล้านนี่นะ มันก็เหมือน ชีวิตเราเนี่ยมันเข้าแลกไปแล้วครึ่งหนึ่งอ่ะ พอติดลบเนี่ยเนื่องจากว่ากินใต้โต๊ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้ว่าประเทศไทยนะ เขาเป็นประเพณีอะไรเราเราไม่ทราบ มันก็เลยติดลบ พอส่งสินค้าเสร็จติดลบ มันก็ต้องขายรถต้องคือกอบกู้ คือพากันแบบหุ้น หุ้นส่วน คำว่าหุ้นส่วนเนี่ยมีหลายคนอยากเป็นนะดิฉันมีประสบการณ์ละ ไม่ดีเลย เรียกว่าเจ๊งอ่ะพอเจ๊งจากตรงนั้นมันมันมันมีความรู้สึกว่าหนึ่งเราล้างไม้ล้างมือเราไม่ทำ เอ็ม โอ เอ็ม เราบอกทุกคนนะชื่อเราจะค่อนข้างมีในลักษณะผู้นำโทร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 ไม่เอาล้างไม้ล้างมือแล้วจับมือกับคุณอีทไม่ทำ เอ็ม เอ็ม แต่มันเจ็บปวดพอเราไปทำงบประมาณเนี่ย มันหนักกว่า เอ็ม เอ็ม ตรงไหนรู้ไหมเขาให้เราแล้วอ่ะแต่ว่าเหมือนกับเขา ไม่ให้เราคือคือเขากินเข้าไปในเนื้อเรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมันอยู่ไม่ได้หรอกเหลือสี่สิบเพราะต้นทุนมันสูงมากคอมพิวเตอร์ สองพัน เครื่อง กองอยู่ที่สนามโรงเรียนของจังหวัดสกลนครต้องจ้างตำรวจมาเฝ้า กว่าจะติดตั้งซอฟต์แวร์เสร็จเห็นไหมฮะโถหุ้ยโถหุ้ยมันกินเราอ่ะคิดใหญ่ แต่ว่า back เราไม่มีฟังนะคะคิดใหญ่ back ไม่มีเรื่องของการลงทุนในที่สุดมาได้ที่จังหวัดนนทบุรีกว่าจะได้ส่งกระเช้านะคะ ท่านนายกอบจธงชัยน่ารักมากเป็นนายกคนแรกของประเทศไทยท่านไม่รับเงินเดือนปรบมือให้ท่านหน่อยค่ะ เงินเดือน เจ็ดหมื่นห้าพัน ไม่รับเอาไปให้โรงเรียนทุกโรงเรียนท่านให้งบประมาณสามสิบล้าน พอสามสิบล้านท่านบอกว่าขอ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนตาม ขอมัดจำ ดิฉันพ่อแม่ท่านก็ไปแล้ว